ศูนย์หก
ครับสวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกคู่ทุกคนครับผมสำหรับคลิปนี้ทั้งช่องของเบาแหลมพารวยก้าวพารวย
ครับผม
จะพาพี่น้องมาติดตามลาวพัฒนาของพ่อวิชัยล้านแตกครับ
เลขล่าง
ครับผม
พี่น้อง
เอาสวัสดีครับพ่อสวัสดีครับ
เลขล่างศูนย์เจ็ดบ่
อ่ะพ่อสวัสดีครับผม
เอาพ่อพ่อสวัสดีก่อนสวัสดีก่อนสวัสดี
วันนี้วันนี้
ครับผม
สวัสดีครับสวัสดี
ครับ
ครับครับ
ครับพ่อ
เอามาจะมาตามเลขเล่า
เอาเลขเล่า
งวดที่แล้ว
เนี่ยพี่น้องเอ้ย
ของพ่อเลขวิ่งเข้าเลยเนาะ
เพชรผ้ารวยก็มาเด้อ
เลขวิ่งเข้าแต่เลขวิ่ง แต่ว่าจับคู่ว่าเขา
นั่งอ้ามตามอยู่ที่
เออ
เออ
ออกกล้องตลอดเลย
ไม่ยังไง
วัน
คุณไหมทั้งคุณไหม
ว่า
กันยา
ว่าคนอยากเข้ากล้อง
เอออย่าเขากล้องมันดัง
อย่าเป็นว่าผีหลอกเด้อนั่นมันผีหลอกเด้อหัวขาวจนพูนนั่น
เอาครับพี่น้อง FC มาเบิ่งเลขลาวพัฒนาของพ่อวิชัย
มันพระฤาษีนี่ดิ
เอาแล้วว่าหันน่ะ
ง่ายก่อน
เดี๋ยว
ง่ายก็
เฮ้
ง่ายก่อนลุยแล้ว
เลขล่างได้ก็
ห่วงหลาย
กัน โอ้
เลขกลางอ่าสี่ไอสี่เจ็ด
เจ็ดดิ
บ่แม่น
ครับเจ็ดครับเจ็ดลงไทาย
บ่แม่นอันต่อตอดเด้ออันนี้ไล่เอาเด้อนี่อืมอันเขาเจ้าเอิ้นไล่คือเอิ้นหยังก็ละอันเฮ็ด
ให้ไรเจ้
เฮ็ดสีผมแหม
ครับ
บ่แม่นต่อตอดเด้อนี่
นี่
มันต่อต่อดิ
บ่พ่อ
อืมขาวขาวมันขาวเบิดผู้เสียนงามเลย
เอาครับผม สูตรพ่อตั้งสูตรในพร้อมเด้อพี่น้องซี่นะครับ สูตรบนสูตรล่าง จับคู่ให้ โอ้ยจวดจัดที่ตัวนี้
นี่ตัวจอดเลย
อืม เร็วครับ
หก สี่หกสามบน ข้างล่างเจ็ดห้ากับเจ็ดสี่เอาเจ็ดสี่
นี่ตัวนี้ นี่ตัวนี้
เอางวดที่แล้วมันออกสี่เจ็ดเนาะ
ออกสี่เจ็ด
บัดนี้มันจะออกตกกลับบ่พ่อ
ออกยังกระทั่งมันแล้ว
เอาพ่อวิ่งตัวใดพ่อวันนี้
ตัววิ่ง
เด็กวิ่งยังบ่ได้
เขียนวิ่งให้ข้างนั่นไหม
ตัววิ่ง ตัววิ่งบนซี
วิ่งบน เอาเขียนใส่ใต้หันวิ่ง
บนวิ่งสี่บ่
อ่ะ
ตัวนอนเนาะ
งองูงองู
งองู
งูงูงู
แต่ว่าเลขวิ่งพ่อบ่รู้จะกี่งวดเนาะ
เอาวิ่ง
จีด้าจีด้า
วิ่งสี่สี่วิ่งล่างบัดที่นี่
วิ่งวิ่งล่างนี่
เจ็ดตัวมีแต่เจ็ด
บ่เอาหาซะ
ฮะ
เอาหา
ห้าบ่
จับกูว่ามีหอนหาติดตัวหาติ
อันนี้เจ็ดหาเด้
ติ
เจ็ดหาเด้หั่น
เลขหาตีน่ะ
เลขหา
เอานี่หาดิ
โอ้ยบ่เห็นหน่อยว่ามันเลขตัวอื่น
อืม
เจ็ดห้า
เอาบน
วิ่งหา
เอา
มีเจ็ดห้าเจ็ดสี่
พี่น้องระวังเจ็ดหาเด้อ
งามดีเลยตัวนี้
บ่
เออ
บ่ระวังละออกแค่ตัวนี้
อืม
ครับผม เอาวงกลมไปพร้อมเลยพ่อหมึกสีแดงโอ้หมึกสีน้ำเงินก็ได้
เออถึงเงิน
ครับผมนี่
อืมตัวนี้มันบ่ใครมามาตัวซีดิ
ตัวหกสี่นั่นงามมากดู
เนาะ
เมื่อแล้วแต่พอเด้อ
บ่อะไรวิ่งสี่ก็สิมีหกสี่ตัวเดียวตัว
เออ
ครับผมหกสี่กับเจ็ดห้า
เอาเน้นบนหางหนึ่งล่างหางหนึ่งครับพี่น้อง ครับเด็ดเด็ดๆกันเลย
ครับผม
มันจะออกจังซี่ล่ะเลขออกแม่ตัวเก่าอย่างกลับไปก็ไม่นี่แหละ
ครับผมแมนอยู่
อืม
คำว่าอยู่บนนี้งวดที่สี่ที่เจ็ดนี่
เลขเลขมันนั้นเฮานี่ ตัวตัวนึงมันตั้งบ่เนาะ
เรียกไทยบ่
อืม
ไว้อย่ามาปนกัน
เอาเลขเล่า
บ่บ่บ่ไทย
FC เพิ่นสิสับสน
ซี่กับปวดหัวพอดีแล้ว
บ่ละเท่านี้ต่างหาก
เอาครับพี่น้อง FC
ว่ามันศูนย์อยู่กลางมันศูนย์เจ็ดบ่ตัวนี้เนี่ย
สี่
เลขบน
หกสามโหจับจังสี่บ่
มันออกสองเด้อ
ว่าเป็นสี่หนึ่งหมดเนาะพ่อ
บ่บ่บ่
สี่กับหนึ่งมัน
สี่หนึ่งสี่สามอะเนาะ
บ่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 เป็น
บ่
เจ็ดกับหนึ่งตัวเดียวกันเด้อของบ่าวแหลมพี่น้อง
จังว่ามัน
บ่
เห็นมัน
ระมัดระวัง
อย่าหัว
ชี้กัน
กันเอา
เกี่ยวกันตัวเดียวกันละ
เออ
อืม
ครับผม
มันระวังเอา
สองสอง
กันไว้
สาม
เอานี่ลาวพัฒนาของพ่อวิชัยนะครับเด้อ
เดี๋ยวพี่น้อง มันมากมากกันหลายซองเดี๋ยวค่อยอ่านทีหลัง
พ่อวิชัย วิ่งบน
เอาเบิ่งกันไปก่อน
สี่ จับโคหกสี่หกสามบนเด้อพี่น้องพ่อวิชัยเน้นให้หกสี่
โอ
นะครับ ส่วน้ล่างพ่อวิชัยให้วิ่งห้า
เด็ก
นะครับ
เด็กบนมันเป็นมันเป็นศูนย์เจ็ดตัว
จับคู่เจ็ดห้าเจ็ดสี่
นะ
เด็กบนเป็นศูนย์เจ็ด
บ่
เด็กเด็กเด็กใหญ่ดิ
เรียกไง
บนนี่
มันตรงกันกับเลขนี่บ่หันบ่ตรง
บ่
อ่ะบ่ตรงก็เป็นหยังพี่น้อง FC
มัน
เอามื้อนี้มีโอกาส
มันเป็นหาศูนย์เจ็ด
ครับ
ครับพี่น้องครับสำหรับเลขเล่าครับผมของพ่อวิชัยได้อพี่น้องครับผมครับ
โอ้มันมัน
หายมาหน่อยหางนะครับเนาะมีเพียงสี่หางครับผมบน
เจ็ดตัว
ครับ
มันเป็นมันเป็นแปด
สองล่าง ล่างสองครับผม ครับฝากพี่น้องพิจารณากันเบิ้งครับผม
ตัวศูนย์เจ็ดนี่ซื้อไว้อยู่จักสามหมื่นสี่หมื่น
เอาครับพี่น้อง FC แคปหน้าจอกันเอาไว้เด้อเอาเบี่ยงมาทางนี้นิดนึงคอยหันไปทางอ่าพ่อพามเพิ่น
เพราะว่าเลขวิ่งเราบนหลุดจากงวดนี่เนาะพ่อเนาะ
อืมเลขวิ่งแม่นอยู่
โอ้อันนี้ก็
เลขเล่า
อันนี้ก็เบิ่งบ่ได้แล้วเนาะเอียงแท้ๆเอียงซ้ายเอียงขวาไว้
แม่น
มาละ
อ๋อ
บ่บ่
ก็บอกมานางน้ำมูเว้ย
เบิ่ง เบิ่งไกลเลยที
เอาแคปหน้าจอกันไว้เล่าของวันจันทร์ที่ 25 กันยายน
เดี๋ยวค่อยเอาตรง
มืออื่นมืออื่นเนาะ
2566 เด้อ
มื้ออื่น
นะครับ มื้ออื่นคือวันพรุ่งนี้วันจันทร์นะครับ
ๆนี่มันจังตรง
พ่อพี่ชัยฟันบน 64 ฟันล่าง 75 แคนแคนรถพ่อ
มั่นใจป่ะพ่อ
เบิดแนว
หมด
เบิดแนว
อืมโอ้มั่นใจ
เบิดแนว
ครับพี่น้อง
โอ้มั่นใจครับ
พ่อใช่มั่นใจ
เอ้าพ่อไม่ใช่มั่นใจ
ครับ
ล่างอ่า
มันห้อยจับศูนย์เนาะศูนย์ศูนย์หกศูนย์เจ็ดเนาะ
ครับผม
มานี่
ศูนย์หนึ่งศูนย์
จังซี่นี่สี่เก้า
ศูนย์เจ็ดกับศูนย์แปดไม่แล้วศูนย์เจ็ดกับศูนย์แปดเนาะ
สี่แปดจังซี่สิบ่มาบ่
มาศูนย์หก
ห้าแปดห้าเก้านี่หลักสูงคือบ่มีทางมันต้องมา เป็นไปได้คือหาหนึ่งหาสองก็มีเด้อพี่น้องครับ
มาศูนย์หกกับศูนย์เจ็ด
เลขพอวิชัยครับผม
ครับผม
เจ็ด
มีหาหนึ่งหาสองนำแต่พอเพิ่นบ่จับเนาะครับเนาะครับเบิ่งตามสูตรครับผมกับพิจารณากันเบิ่งเอา
แต่ว่าอย่าลืมนะพี่น้องเอ้ยนี่เห็นบ่สี
ครับ
ตัวใด
ครับผม
สีมันชี้กันอยู่นี่
โอ
ครับ
สี่หนึ่ง
้
สี่หนึ่ง
มันชี้กัน
สี่หนึ่งขี่ขี่กัน
ครับ
ตัวนี้ก็เห็นบ่หาสองก็ชี้กัน
มันจำมันจำบ้าง
อ่า
อยู่นี่
ครับระมัดระวัง
แต่พอเราจับเจ็ดหาจังสี่เนาะ
ครับ
อืม
เจ็ดเจ็ดหาเจ็ดสี่
ครับผมเจ็ดห้าเจ็ดสี่
ครับแม่น
บัดนี้สี่เจ็ดสี่หกเอ้ยสี่เจ็ดสามหก
อืม
นะครับ
ตัวที่เคยขี่กันเคยออกมาแล้วก็ครับผมจะเป็นตัวตรงตัวนี้แหละครับผม
ครับ
ตัวสี่หนึ่งห้าสอง
มันเป็นเลขตัวเก่าเนาะเลขละเลขเล่าเนาะ
ครับผม หาหนึ่งห้าสองกับสี่ศูนย์สี่หนึ่ง
เห็นบ่มัน
ตัวเก่ามันออกเจ็ดสองเจ็ดสาม
ครับพี่น้องลองพิจารณากันเบิ่งให้ดี
เออมันก็มาออกตัวเก่า
แล้วก็มาออกสี่เจ็ด
เอาเจ็ดสามเจ็ดสี่อยู่นี่ไหมเลขบ่ไปทางไหนมาทางไหนไหม
มันเอาตัวซุ่มแล้วมากินเฮาอีหยัง
อืมงวดนี้จะมาเป็นเจ็ดห้าบ่วันนี้
ครับ
เนาะ
เจ็ดห้าออกเจ็ดออกสี่เจ็ดแล้วมาเป็นเจ็ดห้า
อ่า พอเราเน้นเจ็ดหาได้อันล่าง
อันนี้แต่พ่ออันนี้แต่พ่อว่าจะอันนี้บัดอันบ่จับตรงๆสิเนาะ
เจ็ดห้าเจ็ดห้า อืม
อันนั้นเล่าจับไปจั่งซั่นจับใส่มุมนั่น
บ่บ่บ่จับคือเลขใหญ่ดิ
ครับผม
บ่โอ้จับคนละอย่าง
โอ้ยเล่าเล่านี่จับไปคนละมุม
แต่ว่าเฮาเฮาจับเลขไทยเฮานั่นเลขใหญ่เฮานั่นเฮาจับตัวกลาง
ครับผม
ตัวกลางเป็นหลัก
อืม
เราจับเด็กเล่าจับเฉียง
จับเสียง
อืมเสียงกินมุม
แต่ว่ามามาไล่แล้วเฮ็ดเบิ่งอยู่ มันเฮ็ดสามสูตรจังซี่มันก็เข้ากันอยู่ดิ
ครับ
วันนี้ก็โอ้ยก็ใส่แม่มเพิ่นคือให้จังซี่เนาะเลขคือมักสองนี่เลขว่าสิ12ว่าสิซื้ออยู่
ครับ
บ่ซื้อเลย
อืม อืม
อืมพี่น้อง
บอกยายซื้อแต่ว่าตัว
เลขลาวพัฒนาเนาะครับเนาะแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ
ตัว ตัว 7447นั่นของเฮามันเป็นตัว6
โอ้
6 4
ง่ายดูแล้ว
อือฮึให้มันยังเอานี่ตัว
6 ของเฮามันเป็นตัว6 4 บาดนี้
ไว้ FC กับเบิ่งนี่ไหม
มันเลยถือตัว 6 4
เอาเบิ้งเลยเออหมอเลยเอาเดี๋ยวปากกาแดงได้
ปากกาแดงบัดนี้บ่งไว้เขาเจ้านั่นล่ะ
เจ็ดหาได้อครับเด้อ FC
ครับสำหรับพี่น้อง FC ต้องการกันไว้กับกันหาสองหาหนึ่งได้อพี่น้องครับผมครับสี่หนึ่งสี่ศูนย์ครับ
ครับผม หาสองหาหนึ่ง
ครับกันกันเอาไว้กันผู้มักกันครับผม
กับสี่หนึ่ง
อืม
ครับ
บ่บ่ต้องกันดอกเล่นตัวเก็ดหาโลด
ครับผมโอ
เจ็ดหาเลย
้
เจ้าของเจ้าของสูตรเป็นฟันให้เจ็ดหา
เจ็ดหาเลยมั้
เล่นตัวเก็ดหาโลด
ได้อพี่น้องครับ
เอาเจ้าของสูตรฟอวิฟอวิชัยเพิ่นฟันให้เจ็ดห้าว่าซั่น
พิจารณากันเบิ้งครับผม ครับ เจ็ดหาเด้อพี่น้อง
บ่ต้องกัน
ครับบ่แม่น
บ่
บ่
เจ็ด
ต้องกัน
บ่บ่กันบ่ให้กลับพร้อมดิ
บ่แม่นเจ็ดศูนย์เด้อเจ็ดหาเด้อ
บ่ให้กลับพร้อม
ครับ
อืม
เลขหาเด้อครับบ้าวแหลมละมองบ่ออกว่าเป็นเลขหา
เออแม่นอยู่เขาเขียนเขียนใหม่ในเจ็ด
ครับ
โอ้กาก็ได้
ปากกาใหญ่โพดบาดนี้
อืมเจ็ดห้าเจ็ดสี่
นี่ละตัวมันสิว่าก็มันใหญ่ๆจังซี่ละ
เดี๋ยว FC สิบ่บ่เนาะ
เอาเอาตัวเก็ดหาน่ะ
เดี๋ยวซุมนี้ซัดอยู่ดอกเนาะ
ครับ
ครับสัตว์อยู่ครับ
หกสี่หกสามสัตว์ดีอยู่
ครับ
เดี๋ยว FC สิว่านั่นเบิ่งบ่ชัดเนาะครับเนาะ
ครับผม
เอาให้โชคๆมันๆกันเด้อมื้อวันจันทร์นี่นะครับเนาะ
เดี๋ยวยามใดก็ถือทีละตัวนั่นล่ะ
ครับ
ครับผม
มันบ่หันวิ่งได้อยู่
วันจันทร์ที่ 25
ครับผมฝากเอาไว้ครับผมกับตัวเลขแนวทางของพ่อวิชัยล้านแตกครับผมครับกับเลขลาวพัฒนาครับผม
ถือทีละตัวติ
วันจันทร์ที่ 25 กันยายน
เลขใหญ่ก็ถือตัวเดียว
2566 ครับผมครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาพี่น้องไปก่อนขอให้พี่น้องโชคๆมันๆครับครับพ่อขอบพระคุณ
เลขลาวก็ถือตัวเดียวยังบ่ได้เงินเทื่อเดียว
เอาเอาขอบคุณพ่อครับผม
หลายๆครับผม
อ่าขอบคุณ
งวด
ครับขอบคุณ
ขอบคุณเออ
นี้
หลาย
ครับผมครับผม
งวดนี้ตัวเดียวเจ็ดห้าเนาะพ่อ
เจ็ดห้า
ๆครับอ่า
เจ็ดห้าตัวเดียว
เจ็ดห้าตัวเดียว
ครับ
ครับผม
ครับผม
อ่ะขอให้โชค
เจ็ดห้ากับหกสี่เด้อ
ครับ
จะหากับหก
เจ็ดห้ากับหกสี่
เออ
ครับ
อ่ะขอขอบคุณขอบคุณพ่อหลายๆ
อ่า
ครับผม
ครับผมครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมพี่น้อง
ครับผม
FC ทุกผู้ทุกคน
เดี๋ยว FC เฮามาเบิ่งอีกกัน.